ราวนี้เรื่องของ Group by นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ Group เพื่อที่จะดูในส่วนของตัวการสรุปข้อมูลตามกลุ่มที่เรากำหนดนะคะ ซึ่งเดี๋ยวสุดาจะขออนุญาตยกตัวอย่างของการ Group นะคะสองแบบให้ดูนะคะ โดยที่เราก็จะไปที่ อี เอ็กซ์ ศูนย์ห้า เนาะแล้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการเลือก Power Query เหมือนเดิมนะคะ จาก Form Table นะคะ จาก Form Table อย่างที่เมื่อกี้สุดาได้ได้กล่าวไปนะคะว่าเบื้องต้นเลยเนี่ยสิ่งที่เราโหลดข้อมูลมาอย่างแรกนะคะ เราต้องดูก่อนว่าข้อมูลเหล่านี้นะคะ เป็นข้อมูลที่ถูกต้องตามชนิดของข้อมูลหรือไม่นะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ ก็คือต้องดูว่าข้อมูลเหล่านี้แวร์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะคะ แล้วก็เรามาต่อกันเลยค่ะ ในส่วนของการกรุ๊ปเนาะโจทย์แรกของเรานะคะ สิ่งที่เราอยากได้ก็คือกลุ่มลูกเราอยากรู้ว่าลูกค้านะคะ มีการซื้อของกับเรานะคะอ่าเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะในแต่ละท่านนะคะ เราก็จะไปที่คลิก Active ตรง Customer ค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราจะไปตรงคำว่า Group by นะคะค่ะ ซึ่งอันนี้ค่ะก็จะมีในส่วนของตัว Operation นะคะ ที่เราอยากจะทำการคำนวณ หรือทำ Operation กับมันนะคะ ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นการ sum การหา mean หา max ว่ากันไปนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ที่สุริดากล่าวนะคะ ว่าสุริดาอยากรู้ว่าลูกค้าแต่ละท่านนะคะ มีคำสั่งซื้อกับเราเท่าไหร่นะคะ เราก็จะไปที่คำว่า count row ตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกนะคะ ถ้าแบบนี้เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าลูกค้าที่มีการสั่งซื้อกับเรามากที่สุดนะคะ ก็จะมีสองทางกันไปแบบนี้เป็นต้นนะคะ กับในอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือเราสามารถอย่างที่บอกนะคะ apply step ย้อนได้ย้อนได้นะคะ เราก็จะย้อนไปที่ในส่วนของตัวนี้นะคะ ที่เราย้อนกลับไปตรง change type เนาะทุกท่านอาจจะงงว่าเมื่อกี้เราไม่ได้ change type อะไรทำไมมันถึง change type ได้ ขอเล่าอีกนิดนึงค่ะว่าตัว Power Query อะค่ะ จะมีการทำ change type ให้อัตโนมัตินะคะ โดยที่จะเป็นการ change type จากไหน จากจากที่เรามีการกำหนด query setting ตรงนี้นะคะ ขออภัยค่ะ มีมีการกำหนดในส่วนของตัว query เอ่อ option นะนะคะ แล้วตรง query option นะคะ มันจะมีการเซตตรง data load ตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราตอนนี้สุดาเลือกเป็น detect column type กับ header ดังนั้นเนี่ยแสดงว่าทุกครั้งที่มีการโหลดเนี่ยเขาก็จะฉลาดตรงที่ว่าเขาก็จะ change type ให้เลยแนะนำให้เรียบร้อยเลยทำนองนั้นนะคะ ประมาณนั้น แต่เราก็สามารถที่จะทำการที่จะปรับเปลี่ยนได้อย่างที่ได้กล่าวไปเนาะคราวนี้เรามาต่อกันนะคะ ต่อมานะคะ เมื่อกี้เราเป็นกลุ่มของตัวลูกค้าเนาะว่าลูกค้าเราสั่งซื้อกับเราเท่าไหร่นู่นนี่นั่น คราวนี้เราอยากดูต่อในส่วนของตัว employee กับตัว ship country นะคะว่าเอ่อลูกเอ่อเขาเรียกว่าพนักงานเนาะพนักงานส่วนใหญ่เนี่ยที่ที่ดูแลลูกค้าค่ะ จะมีตัว country ที่ต้องมีการส่งของไปอ่ะมีความถี่เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะกด active สองคอลัมน์นี้นะคะ แล้วก็คลิกตรง Group by ได้นะคะ ตรงนี้นะคะอ๋อโอเคเขาเขาก็จะถามว่าให้เรา insert step ใช่ไหม ใช่นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ step เราค้างอยู่ตรงในส่วนของตัวนับจำนวนลูกค้าเนาะ คราวนี้ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ที่จะสามารถเลือกที่เลือกเลือกเอ่อตัวเขานะคะของตัวลูกเอ่อพนักงานนะคะที่มีการส่งของไปที่ตัวประเทศนะคะ ว่ามีเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะ ซึ่งเราสามารถที่จะกำหนดในส่วนของตัวข้อมูลตรงนี้ได้นะคะ เรากดโอเคไปนะคะ แบบนี้เราก็จะเห็นว่าพนักงาน ไอ ดี ที่ห้านะคะ ซึ่งเราสามารถจะซอสได้เนอะว่าพนักงาน ไอ ดี ที่ห้านะคะ ไอ ดี ที่หนึ่งถึงสุดท้ายเนี่ยค่ะ จะสังเกตว่าพนักงานที่สาม พนักงานที่สาม สี่ ห้า หก เก้า นะคะ ก็จะเป็นพนักงานที่จะหลากหลายประเทศอยู่เหมือนกันอะไรทำนองนั้นนะคะ ค่ะค่ะ ประมาณนี้ ซึ่งเราก็สามารถจะต่อยอดไปได้เรื่อยๆนะคะ ตรงตัว Group by ตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวสีดาขออนุญาตไปเซฟเป็น อี เอ็กซ์ ศูนย์ ห้า นั่นเองอะนะคะ โอ้ ขอโทษค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไปก่อนนะคะ โอเค อืม เมื่อกี้พอดีไป จริงๆ เวลาเราทำอะไรอะค่ะ ต้องไป apply step ที่ด้านล่างสุดนะคะ มันจะได้ไม่เกิด error เนื่องจากการแทรกในส่วนของตัวขั้นตอนต่างๆ เนาะ โอเค ถ้าแบบนี้ก็จะมีการโหลดข้อมูลออกมาเรียบร้อยนะคะ ตามที่เรามีการกรุ๊ปนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีการเติมข้อมูลที่ตัวนี้นะคะ มันก็จะทำการ summary ให้นะคะ ตามที่เราได้ใส่สูตรไว้นั่นเองนะคะ โอเค คราวนี้นะคะก็จากเมื่อกี้นี้ที่เป็นตัว Group by เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะบอกกับทุกท่านว่าเราผ่านมาแล้ว ห้า รูปแบบแล้วค่ะ